ดีค่ะ Good morning Adverb ชนิดที่หนึ่งนะคะ ประเภทที่สองค่ะ Adverb place ใช้เกี่ยวกับสถานที่การแนะนำการจัดการ ได้แก่ adverb in out without here there away แล้วก็ adverb เหล่านี้นะคะประโยคตัวอย่างนะคะ We shall rest here เราจะพักที่นี่ค่ะ She followed us everywhere เธอติดตามเราไปทุกหนทุกแห่งค่ะ อันนี้ก็เป็น adverb ที่เกี่ยวกับสถานที่นะคะก็จะมี adverb เหล่านี้นะคะ ก็ขอให้มีความสุขนะคะ ไม่เจ็บไข้ร่ำรวยมีทรัพย์ สุขภาพดี Good luck and good health สวัสดีค่ะ Good morning.